ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้นะทุกคนเราก็จะมาทำซีรีส์เป็นชื่อชื่อซีรีส์ว่าหาหอให้หนูหน่อย ก็คือเราจะไปหาหอหลังมอ หน้ามอ รอบๆมชกันว่ามีหออะไรที่ยังว่างบ้างตอนนี้ แล้วก็มีหออะไรที่น่าอยู่บ้าง แล้ววันนี้นะเราก็มาอยู่กับเอ่อภูพิงนั่นเอง
Hi
เออ <laughs> ก็คือเราวันนี้เราจะมาหาหอให้ภูพิงก็คือหอหอเราอะยังไม่ย้ายหอออกแต่ภูพิงอะต้องย้ายหอออกเอ่อต้องย้ายออกประมาณเดือนหน้าแหละเออ
ใช่
เราก็เลยจะไปหาหอกันตอนนี้ก็เราก็มากินข้าวที่เอ่ออมชใหม่เออแล้วก็กำลังจะไปคือแดดร้อนมากตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอะโอ้โหแล้วแดดแบบโอ้
เที่ยง
my god ไป
ใช่ค่ะทุกคน
เราไปกันเถอะเอ้ย
แต่ว่าแนะนำว่าเวลาหาหออ่ะให้แบบพยายามแบบขี่รถมอไซค์หาเอามันจะง่ายกว่าแบบหาในเน็ตอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เออ
เราจะได้แบบดูห้องดูแบบว่ามันโอเคไหม
วันนี้เป็นเอ่อวันนี้เป็น อี พี หนึ่งของเราใช่ไหมแล้วก็จะเป็นหอสำหรับคนที่ไม่มีรถ ทุกคนอาจจะงงกับสีผมใหม่ แล้วก็หน้าม้าด้วย <laughs> นี่คือการตัดหน้าม้าครั้งแรกในชีวิตของเราเว้ย
ลงบันไดก่อน
เออ ลงทางไหนวะ ลงทางนี้ ถ้าพร้อมแล้ว
อะไร
ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเรามาอยู่กันที่หอเอ่อลานเรสซิเดนต์อยู่ในซอยของหมู่สองชั้นหลังมชใช่ไหมแต่ตรงข้ามกับอ่าตรงข้ามกับอะไรนะ ประตูศึกษา เออ คือเลยเข้ามานิดเดียวเอง คือจริงๆก่อนหน้าเนี้ยเราเคยที่จะมาหอนี้แล้ว แต่คือแบบว่าเออมันมันเกินงบมั้งตอนนั้นจำไม่ได้ห้องไม่ว่างเออเราก็ไปดูมาแต่คืออันเนี้ยเขาไม่ได้เขาไม่ให้ถ่ายคลิปเพราะว่ามันเป็นแค่ห้องตัวอย่างแล้วเขากำลังปรับปรุงอยู่เออแต่เดี๋ยวเราจะไปเอารูปในเพจมาแปะๆให้ดูแล้วกันมีห้องเริ่มต้นราคาประมาณ ห้าพันห้าถึงหกพันสามถ้าเราจะไม่ผิดนะเออห้องขนาดห้องเหมือนกันหมดเลยจะมีต่างกันแค่ตรงตู้เย็นทีวีแล้วก็อ่าไมโครเวฟเออแล้วคือแบบว่าห้องราคาห้าพันห้าจะมีตู้เย็นให้เออแต่คือถ้าเป็นห้องหกพันสามจะมีให้ครบทุกอย่างเลย
ตู้เย็น อืม
ตู้ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากทุกคนเมื่อกี้ที่เราไปดูมาเออ
ใช่อัดเราแรกไปประมาณสิบคนอ่ะ
ใช่ก็ห้องห้องอยู่กันประมาณคนละสองคนใช่ไหมอ๋อเราลืมบอกค่าไฟค่าไฟหน่วยละแปดบาทค่าน้ำคนละร้อย
ใช่เหมาจ่าย
เออ เออก็เป็นแบบเหมาจ่ายก็คือสำหรับเราก็รู้สึกว่าห้องก็โอเคนะสำหรับอยู่คนเดียวเนอะ
ถือว่าถูก อืมคุ้มคุ้ม
เออเดี๋ยวเราก็แปะภาพไว้ให้แล้วกันไปไปหอต่อไปกัน
ไป
ทุกคนอันนี้แล้วก็มันคือทักมีอินอันนี้คือทักมีอินใช่ไหมแต่ห้องอยู่ที่อ่าชั้นอื่นๆอาจจะอยู่ที่ราคาเจ็ดพันแต่ชั้นหนึ่งก็อาจจะลดหลั่นลงมาเหลือประมาณหกพันอะไรอย่างนี้ค่าน้ำเหมาจ่ายเอ่อสามร้อยต่อเดือนแล้วก็ค่าไฟเหมาเอ้ยค่าไฟมันหน่วยละเจ็ดเอ้ยหน่วยละเท่าไหร่หน่วยละเจ็ดบาทใช่หน่วยละเจ็ดบาทที่นี่หน่วยละเจ็ดบาทแล้วก็เปิดห้องให้ดู
แต่ว่าชั้นหนึ่งเนี่ยอาจจะลดลงมาหน่อยนึงอาจจะต้อง
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หอทับยิน กำลังไปดูห้องกัน
อืม บางห้องก็จะเป็นแบบประตูเปิดเอา
อืม สวยไหมคะ
อืมค่ะ มีสัญญาไหม
อันนี้จะเป็น
หกเดือนก็ได้หกเดือนปีหนึ่ง
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็คือห้องที่ว่าง
เอาแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปหาไปดูของอื่นอีกเนาะ โอ้วันนี้ร้อนมากทุกคน ปกติเชียงใหม่ช่วงนี้คือหนาวแล้วนะ แต่คือตอนเนี้ยคือร้อนแล้วงง อะไรวะ อันนี้ทุกคนมันก็เป็นหอ วี เค นะคะ พูดสิคะ ค่าน้ำเท่าไหร่
ซึ่ง หอหอทุกคนบอกว่าหออันเนี้ยมันมี วี เค กับ เอ็ม พี เอ็ม เอ็ม พี เอ็ม จะเป็นหญิงล้วนแล้วก็เอ่อ วี เค อันนี้เป็นห้องสี่พันสอง
อืม อยู่ชั้น
อ่าค่าไฟ
ชั้นสอง
ห้าบาทต่อหน่วยแล้วก็ค่าน้ำสามค่าน้ำสามร้อย
ห้าบาท สองร้อย
สอง
ค่าน้ำสองร้อยต่อห้อง
เออสองร้อย
คนละอัน ก็ห้องเดี๋ยวเราไปแปะคลิปไว้ให้ดูแล้วกัน อ่ะอ่ะดูก็ได้
อืมอันนี้ห้อง
เออก็เป็นห้อง
แล้วมันกว้างกว้างอยู่นะแต่ว่าอันนี้จะไม่มีระเบียง
กว้างอยู่นะแต่เอ่อ ห้องชั้นนี้จะไม่มีระเบียง อันนี้คือห้องน้ำ ก็กว้างนะ ข้างในก็มีตู้ มีโต๊ะอะไรข้างใน เดี๋ยวตอน เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอเขาไป คุณพี่เขาไปเอากุญแจ เดี๋ยวจะขึ้นไปดู ห้องที่มีระเบียง อันนี้ไม่มีลิฟต์หรอ ใช่ไหม อันนี้เหมือนจะไม่มี อ๋อ นี่ไงลิฟต์ อ๋อ ลิฟต์ ลิฟต์มันขึ้นที่ชั้นนี้
อืม
อันนี้ก็มีลิฟต์ทุกคน
น่ากลัว
อ๋อ ลิฟต์ก็มีนี่หว่าข้างล่าง มองไม่เห็น ลิฟต์ แต่อยู่ใกล้มาก
หกหกศูนย์จะกว้างเหมือนข้างล่างแต่จะมีระเบียง ห้องน้ำก็ห้องน้ำอุ่นถ้ามีปัญหาไงก็ขึ้นหน้ากระดานได้ค่ะแบบให้ช่างเข้ามาซ่อมแซมอะไรให้อย่างเงี้ย
อ่า
อ่าถ้ายังมีปัญหา อันนี้มีระเบียงจะมองเห็นดอยสุเทพ ตอนเย็น
<laughs> วิวสวย
ใช่ค่ะ ก็สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนกันแต่
อันนี้ทุกคนเราก็มาหอพักว่าชื่อเอ่อหอนินสวัสดิ์คือห้องพักดีมากทุกคน คือห้องน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดู อันนี้จะมีห้องเป็นราคา ห้าพันกับสี่พันห้า
มันทำไมมัน
เดี๋ยวเปิดให้ดู
หมาได้เลยอ่ะ
น่ารัก น้องชื่ออะไรอะคะ
ตอนแรกหนูกลัวหา ต้องตาไม่ต้อง
น้องชื่อน้องสีขาวชื่อดื้อ
ไอ้ดื้อ
น้องสีน้ำตาลชื่อแก้ว น่ารัก มีหมาด้วยทุกคน หอน่ารักมาก อันนี้หอน่ารักมากชื่อหอว่านินสวัสดิ์
บ้านหนูอยู่กรุงเทพไงหนูกลัว
มีตู้เย็น
มีค่ะ
มันสวยมากเลย
เออใช่
ห้าพันมันจะกว้างกว้างกว่าสี่สี่พันห้านิดนึงมันก็แพงมาอีกห้าร้อยอ่ะ
ย้ายหอดีกว่า
ประกันก็ห้าพันนะ
โอ้ยห้องดีมากทุกคน
ประกันห้าพัน ห้าพัน
เข้าอยู่ห้าพันก็มือช้ามากเลย
ใช่
อันนี้เป็น
สวย
ตอนแรกหนูจะอยู่ต่อที่นู่นแล้วมันมันไม่ไหวจริงๆ
มีตู้เย็นให้ด้วยอันนี้แล้วก็อันนี้เป็น
มันแพงที่แบบว่า คืนนี้พันเจ็ด
ที่อ่าอ่างล้างจานแล้วก็ระเบียงนะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำ
แล้วคือก่อนหน้านี้มันจะเป็นช่วงแบบ หนูไม่ค่อยได้อยู่หอเลยหนูแบบเปิดตู้เย็น
ห้องน้ำดีมากแยกแยกโซนเปียกกับโซนแห้งโอเค
เพราะว่ามัน ตอนนั้น
เป็นอ่างน้ำ
หนูก็ไม่ค่อยอยู่ออกไปแบบทำนู่นทำนี่ไปคาเฟ่ไปนั่งระเบียง
แล้วก็มีเป็นโต๊ะสองคนอยู่ได้สองคนแล้วก็
กลับมาเปิดแอร์ปกติคือหนูจะเปิดแอร์ทุกคืนแบบว่า
อันนี้เป็นเตียง ห้องโซนนี้
สี่ทุ่มแล้วหกโมงเช้าอ่ะหนูจะตื่นมาปิด
แล้วก็อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
มันเป็นอย่างนี้ทุกวันหนูไม่เคยเปิดเลยเลยแบบไม่เคยเปิดถึงแปดโมงแล้วพอค่าไฟมาสามพันสอง
มีกระจกให้ตรงนั้น
อื
นะหนูก็แบบเฮ้ยเรา
ม
ห้องดีมาก
ไม่ได้ใช้ไฟตู้เย็นก็ไม่มีค่าไฟก็ไม่มี
ก็ดูนะหนูลองมาอยู่กับยายดูเนาะ
อันนี้ก็เป็นระหว่างระเบียงทางเดินนะทุกคน อันนี้ก็เห็นวิวตรงนู้นตรงนี้
ชอบลูกมานอนเหรอ
เราเริ่มเทิงไปดูเนาะ
จริงๆลูกต้องแจ้งเขาล่วงหน้าเลยนะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปแจ้งแล้วเพราะว่าจากงานหนูอะมันหกเดือน เพราะว่าหนู ตอนที่หนูเข้าอะมันคือวันที่หนึ่งแล้วเขาเริ่มนับเป็นสองพันเก้า
มาใครจะย้ายมาอยู่กับป้ามาเลย
เดี๋ยวเราย้ายมาหมดเลยค่ะ
หนูเองหนูหนูแน่นอน
หนูชวนเพื่อนมาให้หมด
อุ้ยหนูชอบตรงที่มีซิงค์เลยหอเก่าหนูไม่มีซิงค์เลย
ใช่ ใช่ มันต้องมีเนาะลูกเนาะบางครั้งเราต้องใช้ไง
ใช่
มันสะดวกอ่ะ
อันนี้ก็เป็นห้องราคาสี่พันห้านะคนสำหรับอยู่คนเดียว
สี่พันห้าแล้วก็ ค่าประกัน
ค่าประกันเดือนหนึ่งก็สี่พันห้า
ก็เป็นเก้าพัน
อ่า
ถ้าอยู่ก็เก้าพันเนาะ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำกับซิงค์ล้างจานเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าลูกจะเอานะลูก ป้าต้องขอหนูจ่ายสี่พันห้าค่าประกันค่าจองอันเดียวกัน
อืม
ตัวใหญ่มาก
อันนี้ห้องกว้างมาก
ชวนแปมมาอยู่ไหม
เออ ชวนแปมมาอยู่
ดูแบบห้องคุณ
เรียนอยู่ห้าคนเลยลูก
<laughs>
อัดกันไว้
ใช่ค่ะ
อันนี้ห้องราคาห้าพันห้านะทุกคนห้องกว้างมาก
อันนี้ห้าพันห้าลูก
น้ำถึงห้าแอร์แปดบาท
เอาล่ะ
ป้าจะเปลี่ยนโต๊ะเขียนหนังสือให้ถ้ามัน
ค่ะ เป็นโต๊ะเขียน
อันนี้ไม่เหมาะสำหรับอยู่คู่
ห้องกว้าง
คุณป้าขอเซล้ฟี่หลุมหน่อยให้แม่ได้ไหมแม่จะได้
อันนี้ห้องนำ แล้วก็
ได้
บอกว่าเออคุณป้า
อันนี้เป็นซิงค์เป็นอะไรอีก
ใจดีมาก
สวัสดีค่ะ
อันนี้มีตู้สองอัน
แม่ นี่ ป้าแนะนำหอเร็ว
มีตู้เย็นให้
ค่ะ คุณป้าคุณป้าแอนค่ะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นหอมันอยู่ไม่ไกลเลยทุกคนคือเดินออกไปนิดนึงแล้วก็ถึงสามารถขึ้นรถม่วงได้ไปเรียนได้ง่ายๆเลยใช่ไหมผู้พิง
อืม ใช่
ใช่ไหมคะ ผู้พิงไม่สนใจแล้วผู้พิงจะเอา
คุยกับแม่ก่อน อยากได้
<laughs> แล้วที่สำคัญ
ถ้าอยู่สองคนเดี๋ยวป้าย้ายเตียงนี่ไปให้
เนี่ยซีมป้าอยากให้เราอยู่เลย
นี่
อันนี้คือคนป้าน่ารักมาก
คนละเตียงเลย
ใช่คุณป้าสวัสดีทุกคนหน่อยทักทาย
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นคุณป้าเจ้าของหอนะคะอันนี้
ค่
ค่ะ
คุณลุงคุณลุง
เชิ
ะ
เป็นอะไร
ญนะคะ มาอยู่กับป้ากันป้าจะดูแล
ใช่
นะคะ
ค่ะ
มีอะไรคุยกันได้เลยลูก นะคะ
มีหมาน้อยด้วย
ค่ะ ใช่หมาน่ารักมาก
มีเจ้าแก้วกับเจ้าดื้อด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นร้านสมูทตี้ทุกคนมันมีข้างหน้าด้วย เนี่ยคือทางไม่ไกลเลยทุกคนคือ อันนี้คือทาง อยู่ตรงยูสลีปใช่ไหมยูสลีปมาจากทางซอยวัดอุโมงค์แล้วก็ตรงนี้ถ้าเดินออกไปนิดนึงก็จะเป็นตรงข้ามกับอ่ะ เอส วัน ค่ะ ขึ้นรถม่วงได้ง่ายๆอืม
ใช่แล้วก็มีน้องหมาสองตัวสุดน่ารัก
อืมชื่อดื้อคือไอ้แก้ว
คุณลุงก็จะ
อันนี้ก็บริเวณรอบๆทุกคนเป็นถังขยะ แล้วก็
ใช่ใช่คุณลุงก็อยู่ที่นี่บ้าน
มีตู้กดน้ำอยู่ข้างหน้าด้วย
ดื้อดื้อที่สุด
เดินออกไปก็
อันนี้ก็เป็นที่จอดรถทุกคน
เซเว่น
คือว่าซักผ้า
ซักผ้ามี
อ๋อตรงข้าม
อันนี้ก็จะเป็น
ถ้ามีที่รีดผ้าของพี่แหม่มถ้าในซอยหนูจะรีบจ้างรีดมา หรือซักเองหรือ
อืม
ถ้าตัวเองก็อ๋อถ้าตัวเองมีตรงข้าม
ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาที่หอตัวเองแล้ว เพราะว่าผู้พิงเร็วมากคือได้หอแล้วเมื่อกี้นั่นเองหอนินสวัสดิ์ทุกคนหอเมื่อกี้น่ารักมากเดี๋ยวเราจะย้ายหอไปอีก แต่เราคิดอาจจะย้ายหอไปหอนี้ก็ได้ เดี๋ยวดูกันเออก็คือแบบว่า อันนี้วันนี้เราก็ไปทัวร์มาสี่หอ ใช่ไหมไม่ไม่เชิงไปทัวร์สี่หอก็หอแรกก็คือร้านเรสซิเดนแล้วก็ไป
ใช่
นันนิชาปะเออแต่คือเราไม่ไปทัวร์เราแค่ไปขอ
อืม
ใบดูเฉยๆแล้วก็
เออ
อีกอันนึงคือเออ
มาลาบู
<laughs> มันตลกมากทุกคนคือเพื่อนเราอะตอนไอ้ภูพิงอะตอนนี้อยู่หออ่าบ้านอะไรนะ
มาเราเลซิเดน
บ้านเราเรสซิเดนใช่ไหมแล้วมันเป็นหอหญิงล้วนเว้ยแล้วคือแบบว่า ค่าไฟมันแพงมาก แล้วก็มันเป็นหอหญิงล้วนที่แบบผู้ชายขึ้นไม่ได้อะเข้าใจปะเออ แล้วทีเนี้ยว่าเมื่อกี้ไปไปดูหอมันชื่อว่าหอมาริบูเฮ้ย
มาลาบู
มาลาบูเออหอมาริหอมาลาบูใช่ไหมทุกคนแล้วพอเห็นคำว่า หอพักสตรีก็คือเลี้ยวรถออกเลย
ใช่ภูพิงบอกชินออก นี่นะคะภูพิงก็ได้บ้านริมสวัสดิ์นะคะสวยมาก
ใช่อันนี้ก็คือ ใช่แล้วก็ไปดูบ้านนินสวัสดิ์อยู่ในหออยู่ในซอยของ
ยูสลีป
มันเข้าได้ทั้งซอยวัดอุโมงค์แล้วก็เข้าได้ทั้งซอยอ่ะ
ร้านยาเออ
ยาสีชมพูอ่ะทุกคนแล้วคือแบบมันใกล้เซเว่นเดินออกมาก็ง่ายโอเคเลยแหละ แล้วก็แบบข้างหน้าเป็นคาเฟ่เอ้ยข้างหน้าเป็นร้านกาแฟก็ถือว่าโอเคเลยนะ
อืม
อืม
คุณลุงคุณป้าน่ารักมาก
ใช่เขาน่ารักเจ้าของน่ารักมาก
น้องหมา
ใช่วันนี้เราก็จบ อี พี หนึ่ง
ที่ไม่น่าได้มีต่อ
ไปเท่านี้ จบ อี พี หนึ่งไว้เท่านี้ละกัน เออแล้วก็ช่วงนี้มันจะปีใหม่แล้วใช่ไหม เราไม่รู้ว่าคลิปเราจะลงก่อนหรือเปล่า ก่อนทันปีใหม่หรือเปล่า ก็คือว่า วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดแล้ว แล้วคือแบบว่าอีกแค่สามวัน สี่วัน แต่ก็จะปีใหม่แล้ว แต่เราก็แบบ ถ้าไม่ขี้เกียจก็น่าจะได้ลงก่อน ก็คือขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดี แล้วก็เป็นปีที่น่ารักและสดใสนะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Yeah.
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะทุกคน แล้วก็รอติดตาม อี พี ต่อไปว่ามันจะมีไหม
ใช่อย่าลืมกด follow Insta ตัวแสดง Instagram ของ ZINXIIN ด้วยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวแปะให้นะคะ บ๊ายบาย